สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอควายแม่นี้นะครับบ้านสว่างพานาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่3ตัว นะครับเป็นสาวท้องแรกประกันท้องนะครับแล้วก็มีควายสาวมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไงเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องอยู่3 ตัวเนาะ
จ้า จ้ามีสามตัวมื้อนี้
เอาตัวแรกก่อนเลยครับผมอันนี้เป็นควาย
จ้า
สาวท้องแรกป่ะแม่
กล้วยสาวทองแรกจ้า
มีซื้อป่ะครับนี่
แม่สองจ้า
แม่สอง
จ้า
เล่ากว่ามาเลยแม่
อัน ของอันสร้างลำพูตะเกาเลยจ้าบัดนี้มันเป็นสร้างอุดรที่เพิ่นไปอยู่อุดรเพิ่นเลยเป็นสร้างอุดร
ก็คือเป
พ่อเพิ่นจ้าสมโต
็น ลูกช้างลุ่มผู้
จ้าสร้างลำพูตะเกา
ท้องแรกนี่
ท้องแรกผสมเก้าเจริญจ้า
เก้าจะเลื่อน
ประมาณ5 เดือนนี่แหละจ้าเพราะใบมันอยู่น้ำรถ
ติดไปครับนี่
ตรวจท้องแล้วไหมจ้า
อ๋อตัวท้องแล้วประกันท้องเนาะ
จ้ารับประกันท้องจ้า
ประกันท้องก็จะเลื่อนไว้มีเอกสารอยู่
จ้า มีเอกสาร
สูงได้ไหมแม่
สูง138จ้าบวกลบ
138เนาะ
จ้า
นะครับผม มาเบิ่งความงามของ แม่สองกันเป็นสาวท้องแรก
จ้าสาวท้องแรก
หน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนนะแม่เนาะ
จ้าจ้ามี
ตาแต้มใหญ่
จ้า
อ่องคออก
ควรสองทาง
เบิ่งอกเผาเพิ่น
ก็หัวข้าวใหญ่จ้า
อกเผาใหญ่ดีเล็บดีเนาะ
เล็บดีจ้าว่ามีตำหนิจ้า
ไม่ตำหนิหยัง นะครับความสูง138แล้ว
จ้า138
โครงสร้างดีพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา
งามจ้า
นี่ครับลำตัวยาวอ้างดี หางเป็นพัวงามเนาะ
จ้า
อ่ะเบิ่งขาไล่ซีขาเลยนะผมเบิ่งเอานะครับ
จ้า นมซีเต้า
นมสีเต่าควายสาวนะครับเบิ่งนมควายสาวเพิ่น
กล้วยสาวจ้านมก็เริ่มไข่จักน้อยแล้วจ้า
สีเต่าสวยๆสีชมพู มาเบิ่งด้านนี้กัน
ขวนมีจ้าขวน
นะครับขวนหาบีเนาะ
ขวนหาบดีขวนทัดดอกไม้ก็มี
หนา ทัดตรงไม้ก็มี
จ้านี่
อ่ะขวนทัดตรงไม้ด้านซ้าย
เจ หูได้จ้าเลี้ยงง่าย
คอหนาแข้งขาไง
จ้า
นะพูดทีว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันในทองคือก็จะเลื่อนได้ไหมเนาะ
จ้า
มีเอกสารอยู่
มีเอกสารอยู่จ้าไปซื้อน้ำเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นเลยบ่เอามาให้อยู่ในรถเพิ่น
ตรวจทองร้อย
จ้าเพิ่นว่าตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้อง
ควายแม่สาวตัวนี้นะครับน้องสองนะครับสูง138ทองแรกประกันทองก็จะเลื่อนไว้
จ้า จ้า
เปิดไลน์ไปเลยแม่
เปิด160,000จ้า
160,000ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
จ้าต่อรองได้จ้า
อาจูงถ้าเดินท่าย่างให้พี่น้องมึงได้ไหม
จ้ามาลูกวะ
นะครับเดินพี่ไหมเดินพี่ นะครับมึงท่าเดินท่าย่างเพิ่น
ยางงามงามจ้างาม
นะครับโครงสร้างดีนะครับสำหรับแม่สาวตัวนี้
ยาว
นะครับ160,000
จ้า
ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องได้ไหม
จ้า 061 0412331แม่นี่ได้อจ้า
ของแม่นี่นะครับเปิดควายสาวตัวแรกไว้
หนองบัวลำพูคือเก่าละ
นะครับมีรถส่งเนาะ
จ้ามีรถรับส่งจ้า
ไกลอยู่ไกลโทรมาคุยกัน
ไกลอยู่ไกลโทรมาต่อรองราคากันได้เด้อจ้า
เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันอันนี้ก็เป็นควาย ท้องแรกกันไหมแม่
จ้าสาวทองแรก
ไก่คลอดแล้ว
จ้าไก่คลอดแล้วตัวนี้
มีซื้อป่ะครับนี่
แม่น้ำหนึ่งจ้า
แม่น้ำหนึ่งเราก่อมากเลยแม่
ควายงามหนองบัวเฮานี่ล่ะ
สายอีสานห้อยเนาะ
จ้าสายอีสานเฮานี่ล่ะ
สูงที่
133จ้า
ประมาณนี้
33บวกลบนี่ล่ะ
นะครับท้องแรกนี่ของไผ่
ประมาณ ของสร้างเพียของมาวินล่ะจ้าควายเจ้าของนี่ขายไปขายมา ขายไปขายมาเลยซื้อกลับขึ้นมาคือเก่า
เจ้าช้างเผือกนี่เนาะ พอพันธุ์ควายเผือก
จ้าของลูกของหลานนี่ล่ะ
กำหนด ท้องแก่แล้วแม่
จ้าท้องแก่แล้ว8 เดือนแล้ว
กำหนดคลอดตุลานะครับผม
ตุลาจ้า
อีกบ่กี่เดือนก็คลอดแล้ว นมไข่แล้วเนาะ
จ้านมไข่แล้ว
เอาเบื้องหน้าตาหน้าเขาคนก้อน นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม หน้าตาสวยนะครับเบื้องเอาแข้งขาดีไม่ตรงนี้เนาะ
จ้าว่ามีตำหนิจ้างามเล็บงาม
เล็บดีอ้างดี
อ่างใหญ่
อ้างใหญ่เพิ่นอาจจะตื่นผมนิดนึงควายท้องแก่ละ
จ้าอยากตื่นแน่จ้า
ท้องแก่แล้วก็สิตื่นนิดนึงนะครับกินแปลกๆมา
จ้า จ้า
เดี๋ยวค่อยๆเบิ้งกันนะครับเบิ้งรอบๆกันเนื้อหนังดีเนาะ
จ้าเนี่ยหนังดีนะ
หางเป็นพั่วนมกับไข่ละ
หูอยู่ จ้า
นะครับเบิ้งนมเพิ่น นมสีเต้า
หูอยู่จ้าแต่อยากตื่นมาซ่าซื่อๆเดี๋ยวนี้ล่ะหยุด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 
นี่ครับนมสีเต้าไข่ละ นะครับสำหรับ
อีหล่าเบิ้ง
แม่น้ำนึงนะครับผม
แม่น้ำหนึ่ง
ควาย ท้องแรก
จ้า
ประกันท้องให้แก่เจ้าช้างเผือกไว้
จ้า
นะครับสูงที่133นี่เปิดรายได้แม่
เปิด140,000จ้า
140,000เนาะ
จ้าต่อรองได้เด้อจ้า
ต่อรองราคาในที่เก่า
ค่ารถมีรถรับส่งพร้อม
คนที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับเพิ่นก็มีความเป็นเจ้าเนื้อ
จ้า
นะครับอ้างดี140,000เนาะ
จ้า 140,000
ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม
เอาคุบเข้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 าเลยหวัดดีหวัดดีคุบเข้าคุบเข้าหวัดดีค่ะ หวัดดีหูคักเด้อตัวนี้เด้อ
ครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเป็นควายสาวกันแม่
จ้าค่อยสาวจ้า
สวัสดีนะพ่อเมื่อกี้
สวัสดีเป็นพร้อมเด้อจ้าหูพร้อม
มีซื้อป่ะครับนี่
แม่น้องสายท่านจ้า
น้องยังกับแม่
สายท่าน
น้องสายท่านน้องสายท่านนี่เล่ากองอะไรแม่
อันเพิ่นว่าหลาน1,500,000ดิจ้า
สายล้าน500,000
จ้า
ควายจักปีแล้วครับนี่
ควายมันปี10 เดือน
ยังไม่ถึง2 ปีป่ะครับ
ยังบ่ถึง2 ปีจ้าตัวนี้
สูงที่
135จ้า
135นะครับเมื่อกี้สวัสดีนะพ่อ
สวัสดีเป็นพร้อมเลยจ้าควายตัวนี้
<laughs> เอาเบิ่งความงามเพิ่นก่อน
มาพี่บ้านลูกยางมา
หน้าตาหน้าเขาเปิดดีเนาะ
จ้า
นะครับผม
ขวนสองทางมี
ขวนซองทาง
ขนคัดดอกไม้มี
ขากับไรซี่ขา
จ้างามเด้อจ้า
นะครับเบิ่งโครงสร้างเพิ่น นะครับเบิ่งเอานะครับนี่
สาวงามประจำคอกเด้อ
สีดอกเหล้าเนาะ
จ้าสีดอกเหล้าตัวนี้
สีสวย โคนหางไงหางเป็นพัวนมสีเต้า ผู้ที่ว่าตามหาควายสาวโครงสร้างดี ขวนทัดดอกไม้ก็มีอยู่แม่
จ้าคนทาดอกไม้ก็มี
นี่ครับด้านซ้ายครับขวนดี
จ้าคนดี
อ่ะหัวโหนกนู่นดีนะครับหัวโหนกดี
งามจ้างามเขาขั้นซ้อนหัวโหนกโน่นดี
เล็บดีเนาะ
จ้าเล็บดีเล็บงามขาใหญ่ข้อใหญ่ เบิ่งข้อเพิ่นด้วยจ้า
ผู้ใดที่ว่าตามหาควายสาวนะครับไปพระนางสะพัดกันน้องสายท่าน
น้องสายท่าน
สูง135
สูง135จ้าทั้งหลังนี่สูง
สูงกว่าอยู่
138แล้วจ้า
ท้ายยกเนาะ
จ้าท้ายยกสูง
เปิดเวลาได้แม่
ตัวนี้เปิดไว้170,000จ้า
170,000
จ้าต่อรองได้จ้า
ตอนในที่เก่า
ต่อได้คือเก่า
สวัสดีได้พ่อม
เอาสวัสดีลูกเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีคุบเข้าลูกคุบเข้าคุบเข้าคุบเข้าสวัสดีเอาสวัสดีให้เพิ่นเบิ่งดูลูก FC เพิ่นเบิ่งดูคุบเข้าคุบเข้าโอ
โอ้นี่ครับผม้เชื่องนะครับนี่
น จ้า
สวัสดีพ่อมเอา170,000เนาะ
จ้า
ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องน้องนุ่งแม่
061-041-2331 แม่นี่ได้จ้า
ของแม่นี่ นะครับวันนี้เปิดอยู่3ตัว
จ้ามากตัวใดโทรมาต่อรองกันได้ได้จ้า
ประกันทองอยู่2ตัวเนาะ
จ้าประกันทอง2ตัวตัวนี้แม่สาวจ้าไปย่างลูก
แล้วก็มีควายสาว อ่ะ มักตัวใดก็โทรหาแม่นี่โดยตรงเลย
เอาโซ่ มาลูกมาย่างดู
นะครับผมสำหรับคลิปนี้พูดไลน์ครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมให้กดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ